ครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับสำหรับHONGFEIนะครับสาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปรู้จักกับพืชชนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้อนุรักษ์นะครับ และเป็นไม้นะครับที่นะครับมีราคาสูงคุณค่าทางจิตใจสูงมากนะครับ และ เป็นไม้ที่สมควรที่จะอนุรักษ์ไว้อีกชนิดหนึ่งนะครับไปดูกันเลยครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันครับไปดูกันครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> มาดูนะครับถ่ายให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับผมก็มาเรียบเรียงให้พี่น้องดูใหม่นะครับตอนที่เขาใบออกเยอะๆนะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าต้นตึงนะครับ คนไทยนะครับภาษาไทยภาษากลางจะเรียกว่าต้นตึงนะครับภาษาท้องถิ่นอีสานนะครับจะเรียกว่าต้นกรุงนะครับ นี่นะครับไม่ดูใบใหญ่มากนะครับ นี่นะครับคนสมัยก่อนนะครับ จะนิยมนะครับเอาใบตึงนะครับ ไปทำฝาบ้านนะครับสมัยก่อนจะเป็นบ้าน หลังคาเป็นหญ้าคานะครับข้างฝาบ้านจะนิยมใช้ ใบของต้นตึงนี่แหละครับไปทำฝาบ้านนะครับมาดูใบนะครับว่าจะใหญ่ไหมนะครับจะ เด็ดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใบใหญ่มากครับโอ้โห ทำเป็นหมวกได้นะครับ นี่นะครับ ใบของต้นตึงจะใหญ่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับลำต้นของเขานะครับจะลักษณะนี้นะครับ พี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับ ใครนะครับภาคไหนนะครับภาคอื่นนะครับที่ไม่มีต้นตึงนะครับให้พี่น้องดูคลิปนี้ไว้นะครับ นี่นะครับ สามารถนำไปปลูกบ้านได้ไหมได้นะครับอยู่ในเขตแถบภาคอีสานเยอะมากนะครับ นี่นะครับ แถบสกลนครอุดรธานีนะครับต้นตึงจะเยอะนะครับ นี่นะครับสารคามอะไรประมาณนี้นะครับในเขตภาคอีสานนะครับ แต่เยอะนะครับยอดของเขานะครับจะลักษณะนี้นะครับยอดตรงนี้ไม่ใช่ยอดอะไรนะครับเป็นใบของเขานะครับแตกยอดออกมานะครับ ออกมาแล้วก็จะเป็นใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คนสมัยก่อนนะครับนิยมนะครับนำไปทำฝาบ้านและนำไปห่อขนมนะครับ ห่อขนมได้นะครับใบของต้นตึงนี่นะครับจะห่อขนมได้ห่อหมกได้นะครับ หมกทุกอย่างนะครับ ขายตลาดได้นะครับ ใบของต้นตึงนิยมนำไปห่อขนมห่อหมก ทำอะไรได้หมดนะครับ นี่นะครับอันนี้คือต้นเล็กของเขานะครับ ผมอยากพาพี่น้องดูต้นใหญ่นะครับนี่นะครับต้นใหญ่ของเขาจะมีอย่างนี้นะครับ ดูกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ต้นใหญ่ของต้นตึงนะครับ ใหญ่มากนะครับป่าเต็งรังนะครับคำว่าป่าเต็งรัง จะขาดต้นไม้ชนิด หนึ่งอีกชนิดนะครับไม่ได้นะครับ มันจะมีต้นเต็งต้นรังและต้นตึงนะครับจะขาดต้นตึงไม่ได้อีกประเภทหนึ่งคือต้นชาตินะครับหรือ ที่เรียกว่าต้นเหียงนะครับอันนั้นจะก็จะขาดไม่ได้นะครับ ถ้าขาดสองชนิดนี้นะครับ จะไม่เรียกว่าป่าเต็งรังนะครับอันนี้คือต้นเหียงนะครับนั่นนะครับ นี่นะครับเจอแล้วนี่ครับต้นเหียงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้นเหียงใบจะ ใหญ่นะครับ แต่ไม่เท่าของต้นตึงนะครับ อันนี้ต้นตึงนะครับจะใบใหญ่นะ นี่นะครับ พี่น้องดู อุ้ยต้นใหญ่เขาใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับคือต้นตึงนะครับ เอาเก็บไว้นะครับทำคลิปนี้นะครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะ เก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับ ในอนาคตได้ศึกษากันนะครับว่า ป่าในประเทศไทยของเรามันมีไม้ชนิดอะไรบ้างนะครับ ชนิดไหนบ้างนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมเลยนะครับ นี่นะครับ คือทำคลิปนี้ไว้นะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ เพื่อลูกหลานของเรานะครับ นักศึกษานะครับ จะ ผมจะรณรงค์นะครับ ให้เขาอนุรักษ์ป่าไม้นะครับ ในประเทศไทยของเรานะครับ จะอุดมสมบูรณ์ได้นะครับ อันนี้ผมอยู่ในป่านะครับ ดูนะครับ สถานที่ครับป่า มันอุดมสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้เป็น ที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ของหลวงนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นแผ่นดินของประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นนะครับ เป็นที่สาธารณะนะครับ นี่นะครับ ห้ามนะครับ ตัดไม้ทำลายป่านะครับ นะครับ อ่า สวยไหมครับ พี่น้องว่า โอ้สวยงามมากนะครับ ต้นตึงนะครับ หาดูได้ยากนะ นี่นะครับ ต้นตึงหาดูได้ยากนะครับ นะครับ คนสมัยก่อนนะครับ เวลาเข้าป่านะครับ เก็บของป่านะครับ เขาจะเย็บใบตอนต้นตึง ลักษณะนี้นะครับ จะเย็บลักษณะนี้เพื่อใส่ของนะครับ ดอกตะเกียว ใส่เห็ดนะครับ หน้าเห็ดนะครับ เห็ดแล้วก็จะใส่ในในตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถืออย่างนี้นะครับ เอาเห็ดใส่นะครับ เป็นที่เก็บของเก็บผักอะไรได้หมดนะครับ คนสมัยก่อนนะครับ แม้กระทั่งทำเป็นหมวกได้นะครับ มาดูกันครับทำเป็นหมวกลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับ คนสมัยก่อนนะครับ เขาจะนิยมทำเอาเป็นหมวกด้วยนะครับ เวลาแดดร้อนไปไร่ไปนานะครับ จะทำอย่างนี้นะครับ เพื่อสวมหัวไว้เป็นหมวกนะครับ <laughs> นี่ครับประโยชน์เยอะนะครับ ต้นตึงนะครับ อันนี้ไม่ แนะนำให้ไปทำลายนะครับ ต้นตึงนะครับ ควรที่จะปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้อนุรักษ์ป่าไม้นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ต้นตึงเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์สูงมากนะครับ เป็นไม้อนุรักษ์หวงห้าม เบอร์หนึ่งของไทยเช่นกันนะครับ ไม่แนะนำให้ไปตัดนะครับ ไปดูสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างครับทีนี้ว่าต้นตึงมีสรรพคุณทางยาอะไรบ้างมีนะครับ ไปดูกันครับ สรรพคุณทางยาของต้นตึงก็ไม่มากนะครับ เปลือกนะครับ เปลือกนะครับ คนสมัยก่อนนะครับ จะจะนิยมนะครับนำมาต้มนะครับ ใช้เป็นยาแก้เจ็บท้องนะครับ คนสมัยก่อนจะนิยมนะครับนำเปลือกของเขามาต้มนะครับ เพื่อเป็นยา แก้เจ็บท้อง ท้องบิด ท้องอืด ท้องเฟ้ออะไรประมาณนี้นะครับ ใบสดนะครับ จะใช้นะครับ ตำตำให้ละเอียดนะครับ คนสมัยก่อนก็จะตำให้ละเอียดแล้วก็มาใส่น้ำดื่มนะครับ อันนี้ก็เป็นยานะครับแก้ปวดท้องนะครับ ส่วนรากนะครับใช้นะครับ เอามาต้มนะครับ รากนำรากมาต้มนะครับ จะกินนะครับแก้ตับอักเสบนะครับ ใครที่เป็นตะโรคตับอักเสบนะครับ ใช้นะครับรากของเขานะครับ มาต้มน้ำหนึ่งกำมือนะครับ จะช่วยบรรเทาอาการแก้ตับอักเสบได้ครับ ส่วนลำต้นของเขานะครับลำต้นนะครับ หรือเปลือกนะครับนำมาบดให้ละเอียดนะครับ ใช้นะครับประคบแผลนะครับ ใครที่เป็นแผลนะครับ ใช้นะครับต้นของเขาหรือเปลือกของเขานะครับตำให้ละเอียดนะครับ แล้วมาประคบแผลตรงที่เป็นแผลมีดบาดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับต้นตึงนะครับ ไม้อนุรักษ์หวงห้ามนะครับของประเทศไทยนะครับ รณรงค์นะครับ ห้ามตัดไม้ทำลายป่านะครับ ป่าจะได้อุดมสมบูรณ์นะครับ ลูกหลานของเราจะได้นะครับ ศึกษาและช่วยกันรณรงค์นะครับ แนะนำนะครับ หรือสอนลูกหลานเราก็ได้ครับ สอนให้ปลูกป่านะครับ เพื่ออนุรักษ์ป่าและต้านโลกร้อนด้วยนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับสำหรับHONGFEIนะครับ สาระเรื่องพืชนะครับ ขอบคุณครับ